โอเค ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นเกมเกมนี้ที่มีชื่อว่า Garena Free Fire เย้ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าผมไปที่ไหนนี่ก็รู้สึกว่ามีแต่คนตามหา Garena Free Fire เลยนะครับ ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับ ทุกคน ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละแต่รู้แค่ว่ามันเป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดนะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาคนไหนที่เข้ามานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับกดเถอะไหวละ มา เปิดตัวมา เราก็จะ เดินเรียงรางเดินเรียงเดิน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 อ้าว จะติดลิขสิทธิ์เขาแล้วเนี่ย อะไรตุ๊กตาเนี่ยมันคือตุ๊กตาตัวอะไรเนี่ย มันแจกฟรีอ่ะตุ๊กตาพวกนี้เนี่ย ไม่มีอะไร ไม่มีของเลย ดูสิมีของไหม กลายเป็นลูกบอลได้ด้วยเหรอ จริงจังปะเนี่ย เดือดิ้งเดือเดือดิ้งเดือเดือดิ้งเดือมาแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ เกาะสวรรค์ ที่2,000เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ลงโซนไหนดีทุกคน ลงแถวนี้ดีกว่า นะ ผมนี่สายบู๊ในตำนานนะทุกคน ผมบอกเลยนะ คิดว่าชนะผมได้ ต้อง ฝึกฝนมาหลายปีนะทุกคนนะ ผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้าคิดจะมาเอาชนะผมเนี่ย พันปีนะทุกคนนะ โคตรขี้โม้เลย ได้เกาะก็ปลื้มใจครับ เรา มันคืออะไรอ่ะ มันมีจรวดด้วยเหรอ รู้สึก ไม่ได้เล่นเกมนานไม่รู้ว่ามันมีอะไร มาใหม่แล้วบ้างเนี่ย ขาดเกาะทุกคน เรายังไม่มีเกาะ เสียงเท้า มันต้องอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเสียงขึ้นก่อน เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินด้วย มาปืนกลก็มาจังหวะนี้ ผมนี่สู้ตายเลยนะทุกคนนะ สู้จนตายนะ ทำไมไม่มีเกาะเลยวะ ไอ้บักเกสก็มาจังหวะนี้ เอาสไนไปเล่นดีกว่า ไม่เห็นมีใครเลย นี่ไงเห็นละ ซูมมาแต่ไกล เอ้ยเนาะ มันวิ่งไปไหนแล้วทุกคน โอ้มีตัวตามหลังมา มีตัวตามหลังมา มาแอบส่องชาวบ้านอะไรเนี่ย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว มันจะกระหน่ำกันแล้ว ทำไมดอกเดียวไม่ตายวะ แตกไปสิครับ ก็แตกไปสิครับ ก็แตกไปสิครับ มือสไนอย่างเราแตกครับ เหมือนเด็กกระโปรงเช่นเลยกูเนี่ยเด็กกระโปรง เรานี่สายสู้เมตานานใช่ไหมทุกคน วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งไปเอาของก่อน หัวแตกเลยทุกคน เอาผมวิ่งมาถูกทางวะเนี่ย มันตายอยู่ไหนวะ เดี๋ยวย้ายก่อนย้ายก่อน เดี๋ยวยิงโดน ไปฝั่งนี้ปะน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ มันไม่มีเกาะเลยนะ ว่ายาไม่ได้วะ เอายาดีกว่า ชิบหายแล้ววิ่งสิครับ อ้าวกูบอก มัวแต่เก็บของไอ้ห่าเอ้ย ก็ถ้าผมได้กากยังไงก็ขอโทษด้วยทุกคน ที่มาคำว่ามึงควรนอน เดี๋ยวข้างหน้าผมจะ ไหลยิงหัวมัน ไปทุกคนเป็น ผมไม่ เดินเล่นนานแล้ว ละ เล่นกากๆไปตามสไตล์ กากแห่ง MNR นี่คือ level up เหรอ นี่คือกล้าใช้คำว่า level up เหรอ อะไรปะใช้นี่ไปอ่ะ นี่คือกลา กูจะเล่นยังไงให้กากทุกคน บอกว่า เป็นเจระเบิดมัว มันโยนระเบิดยังไงวะ ผมต้องข้ามยังไงวะ เดี๋ยวปรับปุ่มครอบคลุมก่อน ทีมันเล็กไป ใหญ่ไปเลย โอเคตามนี้แหละ มา ตอนนี้แหละเราจะต้องชนะให้ได้ ตอนนี้เราจะต้องเอาที่หนึ่งนะทุกคนนะ เข้าใจไหม เราสายยิงในตำนานนะ แต่เครื่องโคตรแหลกเลย เป็นอะไรวะ เครื่องแหลกมาก ผมสายบู๊ทุกคน ผมนี่โดดเลย ตอนนี้ผมจะล้างแค้น ผมไม่มีคนลงแถวนี้เลยเหรอ ดูสิ มีคนมาแถวนี้ไหม ไม่มีคนมาให้ยิงหัวเลยเหรอวะ แตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกหนึ่งก็ ทำไมมันไม่ยิงหัววะ โอ้ยเกาะแตกอีก ยาก็ไม่มีอีก จะเดินพรญาติโยม หายากัน เจอยาละ เจอยาก็ต้องรักษาอีกทุกคน เจอยาก็ต้องรักษา เจอภรรยาต้องทำไง ก็ต้องไหว้สิ ไหนวะ ปืนก็หมดอีก สุดยอดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่รอดแน่ เราต้องรีบหาอาวุธ เกาะหนึ่งกับเกาะสาม เกาะหนึ่งก็แตกอีก ไม้เบสบอลไม้กูทำอะไรวะเนี่ย ยังมีอารมณ์ปืนลั่นอีกนะ เก็บยาก่อนเก็บยาก่อน ฮัลโหล มีคนอยู่นี่ที่นี่ไหมครับ ฮัลโหลมีคนอยู่ที่นี่ไหมครับ ผมอยากบวกครับ ไม่มีคนเลยเหรอครับ มีคนใจดีแถวนี้ไหมครับ ผมบอกเลยนะครับผมมาเหนือนะครับตอนนี้ ผมนี่คนจริงนะครับทุกคน นั่นไงมันอยู่บนฟ้าครับทุกคนมันอยู่บนฟ้า มันเข้าบ้านเขียวแล้วทุกคน ทุกคนเห็นมันใช่ไหม ทุกคนว่าไง คนว่าเราควรบวกไหมทุกคน แต่คิวการเอาตัวรอดของเรา ไม่มีเลย เราจะต้องไปลอยหลังนะทุกคนนะ นั่นไงนั่นไงเราเห็นมันละหัวแดงๆอ่ะ ไอ้หัวแดงๆ What is it หัวแดงๆ แต่ต้องเป็นสายดักซุ่มในตำนาน ไม่เห็นจะมีเลย มันก็อยู่บ้านสีแดงแหละ ผมก็ไม่บีบสักที โอ้โหมือลั่น มือหลอกมือลั่น มันก็รู้เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นมีใครเลย เครื่องบินกำลังบินมา เชื่อไม่ได้งั้นต้องไปหา airdrop ซะละ เรารู้ว่ามันอันตรายนะทุกคนแต่เราก็ต้องไปเพราะเราไม่มีอะไรเลย มันจะวิ่งตามเรามาวะเนี่ย จะโดนไฟระหว่างทางไหมเนี่ยทุกคน มีความเป็นไปได้ไหมล่ะ งั้นเราก็รอมันอยู่ข้างบนนี่แหละมา เอาขึ้นไปสิครับ มาละมาละมันมาละเอามันทำไมไม่ขี่หนีอ่ะ ทำไมมันต้องขี่หนีล่ะทุกคน มันยังไม่เคยเห็น หน้าคนเลยบ่ แต่งเต็มเลยได้ นี่แล้วครูคอยบ่ได้ครู แต่คอยลงยิงผิด ลงมันคือบอบีจักเถื่อ มันไม่ใช่สไตล์ของผมเลยนะทุกคน ก็แตกโอ้โหจะเอาอะไรไปสู้กับมัน เราคือสายส้มในตำนาน เมื่อได้วงมันซีรีส์ <laughs> มันจะนานเกินไปแล้วนะวงนะ เราสายหมอบในตำนาน เราไม่น่าไปเปิดจุดเลย ทำไมเราถึงไม่ยิงตั้งแต่ทีแรก ข้าก็สงสัยตัวเองคือกัน แต่เฮาก็ผีบ้าผีบอ โอ้ ส่วนมันจะบีบมาแล้ว มันฮู้ว่าจั่งใดเฮาก็ต้องไป เพราะว่าเฮาคือความท้าทาย โอ้โห ทำไมมันแรงจัง โอ้โห โอ้โห เกราะชามบ่แตกเลย โอ้ พระเจ้า โอเค เอาเป็นว่าอะไรประมาณนี้ โอ้ ทำไมข้อยถึงแลกแท้ โอเคทุกคน รู้สึกว่าข้อยหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวข้อยไปกินข้าวก่อน ในตี 5 ข้อยก็ยังพอได้กำลังใจ ไปแล้ว จุ๊บๆ